จบแล้วหมอจบแล้วหมอจบแล้ว
พี่เราถึงแล้ว พี่ซันอยู่แล้วเนี่ย
ไปห้องน้ำแป๊บนึงนะพี่
แล้วมันออกข้างหลังแล้วคนนึงจะออกข้างหลัง สองคน อยู่ในโรงพยาบาลอีกสอง คนนั้นที่ออกหลังหมดออกหลังหมดเลย
อยู่ในเขตนะยังอยู่ในเขตนะ
อย่าไปแทงในโรงพยาบาลนะอย่าไปแทงในเขตโรงพยาบาลนะรอหมอมา
พี่ตุ่นที่เขาบอกพี่ว่าส่วนกระแสน้ำมาเล่นเกมจริงป่ะพี่
จริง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 พี่วายมากับคู่กับปลาบึกอ่ะ
เฮ้ยซันยิงตัวนี้หน่อยดิซัน
เฮ้ยตัวนี้ไม่ปากมีเสียงนี่หว่า
ปลอบใจตัวเองอยู่ปลอบใจตัวเอง ปลอบใจตัวเองอยู่ปลอบใจตัวเองอยู่ปลอบใจตัวเองอยู่
ป้องเหน่ง
เอามา16นะ เอ้ยเออ16
ปล่อยไม่เป็นนะเนี่ย เฉยเลย
กำลังจะนี่มั้งแบ็คลิสต์มั้งเนี่ยเขาพูดไปเนี่ยเขากำลังจะแบ็คลิสต์นะ
ตาเปลี่ยนเป็นสีอะไรพี่รู้ไหม
ถ้าเขาแบ็คลิสต์แล้วเราเขาไปกักในเดเบลหมอก็มาชุบไม่ได้
เขาแบ็ค
เขาเอาไปได้ครับเขาไปได้ ชุบทีละคน
เขาชุบคนมาจ่ายเงิน
น่าเหลือคนยืน
เซิร์ฟ
ตัวสารช้างนมนะพี่ผมเจอกีฬามัน
โอเคพี่เอาไป ไอ้ตีได้กี่โมงอะไอ้ไฟกี่โมงนะไฟใหญ่อะน้อง
2 ทุ่ม 6 นาทีครับ
6
โอเค
เท้าปล่อย36นะ
โอเคน้อง
ผมอีก1 นาทีเดี๋ยวไปปล่อยนะพี่
มึง
จับเวลามันได้19นะ
เซ
ข้อหมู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 
เซตโรงพยาบาลไว้ไหนเซตโรงพยาบาลไว้ไหน
ไปนำข้อหมูตอนนี้
ผมหนึ่งศพของผมหนึ่งศพ
ทันบ้างถึงโรงพยาบาลทันไหมเนี่ยน้อง
อย่าเพิ่งออกโรงพยาบาลนะเซตโรงพยาบาล
ปล่อยโคเซนมันถึงโรงพยาบาลทันปะ
พี่ผมอยู่โรงพยาบาลอยู่
รงพยาบาลอยู่
ไออยู่ไหนละไอดาวน้อง
ตรงยาวพี่
เข้าเมืองเหรอ
โอ้โหตรงยาวเลยไม่ทันมันว่ะจีขาแล้ว
เจอนะ
ชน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  แล้วแต่นะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
สามรอบสามรอบครับ
โอเค
ได้ดาวิดตัวล้อหลอกอะขึ้นเขา เอาพี่
เข้าไหนเข้าไหนเข้าสามท่อ
เส้นดำใช่ใช่เส้นดำเอ้ยเส้นดินพี่พี่กัดตามไปก่อนนะ เขาสามท่อเลยพี่
การไหนพี่ก็ไปช่วยกัน
ปล่อยเคสหนึ่งนะพี่อยู่โรงพยาบาล
เจอแล้วเจอแล้วตามอยู่ปะ เจอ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 
เส้นดิน อะไรพี่
ออกข้างหลังนะไม่ออกข้างหลังนะ
ออกถนนนะ รอมันออกถนนก่อนนะรอออกถนนก่อนนะอย่าพึ่งนะ
เห็น อะไรนะ
ถนนก่อนออกถนนก่อนออกถนนก่อนออกถนนก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งออกถนนก่อน
ชนต้นไม้ มันลงวะขึ้นน้ำขึ้นซ้ายละไปสามท่อต่อนะอยู่ต้นบนนะตามด้วยตามด้วยพี่อยู่ข้างล่างให้พี่อยู่ทางนั้นดับให้
ไปฝั่งนู้นพี่มันจะลงข้างล่างแล้ว
ของโอเซน39นะ
เฮ้ยสองตัวนะสองตัวรถสองตัวนะรถสองตัวนะ
ไหนอะพี่
สามท่อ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  ดีคาร์พังง่ายอยู่ปะ
ยากพี่พังยากยากมากเลยพี่
เอ้ยมันโดนหนักอยู่นะมันโดนหนักอยู่นะตอนเนี้ยมันโดนหนักอยู่นะ
โดดลงมาได้นะครับใครติดวะนะ
ความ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 
ใครติดอะ บันไดบันไดบันได
ลงไปลงไปลงไปลงข้างล่างลงไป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  ไปน้องโอ้ย
ชนอีก
โอเค
ชนให้ต่อการตามแล้วชนให้
ไปไปแล้วสวยสวยมึงชนทุกเข้าทุกดอกเลยนี่หว่า ใกล้นะใกล้นะพี่ว่าใกล้นะพี่ว่าใกล้นะพี่ว่าใกล้นะใกล้นะรถหน้าครึ่งหลอดแล้วนะตอนนี้
ด้านหลังพี่ด้านหลังนะด้านหลังนะ
เส้นดำนะเส้นดำ
เฮ้ยใครชนกูเนี่ย
ใครอยู่โรงพยาบาลจ่ายแบ็คลิสต์หน่อยได้ไหม
อย่าลืมไปดักโรงพยาบาลคนหนึ่งนะไม่เพื่อนเอาไอ้มันไป
แต่เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมืองให้ไปเข้าเมือง
ดาบดาบูดิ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 
ชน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 
ชนไม่ไปด้วยคันนี้
ตีเนี่ยไอ้บอย
อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเฮ้ยตกวะ
ฝั่งนู้นพี่ออกไปฝั่งนู้นละ
นี่ ตรงไปตรงไปไปได้ชนได้ชนได้ ไปไปไปดาวลูไปดาวลูไปชนดิ
น้ำ
ตามไปนะ สุดท้ายมันก็ต้องมาไฟใหญ่น้อง โดดงี้ไฟไงอ่ะถ้าโดดงี้ไฟไงอ่ะ ขอยอมดีกว่า
น้ำมันอ่ะเจ๊ชนนี่ใครชนกลัวมันลงน้ำมันอ่ะ
มันลงน้ำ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 
ลงน้ำเลยตามดิตามดิตามสุดดิตามสุดดิตามสุดดิ
เอาคอแมนหน่อย
ตามสุดดิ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 
มีใครอยู่โรงพยาบาลทะเลทรายปะ
ดักหน้าได้ดักหน้า
ไปดักไปดักฝั่งนู้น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 
ไว้นะดูไว้นะ
ไปดัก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 
เผื่อมันเอาไอมอนไปลูกอะระวังนะ
อยู่3 คันนะพวกเราอ่ะ
มึงจ่ายบทแบ็คลิสต์เผื่อไอมอนเนี่ย
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้วแบ็คลิสต์จ่ายแล้ว
ยังไม่โผล่อะมันยังไม่มีใครโผล่เลยใช่ปะ
แทงอยู่พี่ข้างล่างพี่
เอาทางกันอยู่ใช่ปะอยู่ใกล้เองฮะ ข้างไหนวะเจมส์ข้างไหนวะ
ข้างหลังพี่ผมลงไปช่วย
อ๋อเนี่ย วอร์แมนนี่อ่ะ เอ้ยขึ้นฝั่งนู้นปะฝั่งนู้นมีคนอยู่นะเพื่อนเรา
ดูอยู่พี่อยู่
เอ้ยมันอยู่นู้นละใช่ใช่ขึ้นแล้วปะขึ้นแล้วปะขึ้นแล้วปะมันขึ้นแล้วปะ
ใช่พี่เพื่อนเรา
อ้าวแล้วมันไปไหนอะ เจอปะเจอปะ ได้ไหมในน้ำอะ
เจออยู่ตรงไอ้น่ะ ตรงหมาป่าเขาเรียกอะไรนะ
หมาป่า
แฮปปี้มิวอะแฮปปี้มิว
เออนู่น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 ฝั่งนู้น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 
มาเห็นมาสองตัวเอพอไม่ตามอยู่อะ
เออเพื่อนไป
ตายแล้วพี่มันตายแล้ว
อ้าวมีตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
โอเค
เห็นตัวเดียว
อย่างโง่ไอ้เหี้ย
จบนี่ไปเป็นโอลิมปิกกันไหม
ไปส่งรถนะครับพี่ชายผม
ที่ไหนที่ไหน
ข้างขวาพี่ ทางริมน้ำเลยทางที่มันรถต่อ ตรงนี้ก็ได้
ได้กี่ศพแล้ววะ ตำรวจนี่ทำไมแม็กเขาเยอะจังวะ เขาอัพยศกันมาเหรอ
เห็นไอ้ซวยบอกว่ายศผู้กองก็ขับแมกกาเลนได้เลยพี่
ฮะ
มันจะออกอ่ะ
ปกติตอนผมเป็นนะพี่2 คันอะแค่สองแค่พวก
เมื่อวานกี่คัน10เลยปะเป็น10เลยปะ แต่แบทแมนอีกอ่ะนี่มัน
นี่น่าเยอะ
เหมือนเคยคุยไปแล้วไม่เหรอเรื่องเนี้ย
ยืนพื้นก็300แล้วพี่300กว่า
เขาบอกว่าประมูลแมคลาเรนจะขึ้นอยู่กับจำนวนประมูล
มีอยู่2 คันเนี่ย
เอา6-7 คันนะ765อีกหมอยังขับ765โอ้โห
มันเข่าอ่ะพี่พวกแมคลาเรนพวกแบทแมนอ่ะมันเล่นเข่าลื่นเลยตลอดแมคลาเรนกับแบทแมนอ่ะ
คนสวยคนนี้ชื่ออะไรวะ เขาเป็นใครวะคนเนี้ยคนสวยคนเนี้ย ชื่ออะไรจ๊ะ ถ้าสมมติว่าแก๊งเรากระทืบแก๊งเขาแบบยุบอะ เขาจะลองวะ
แต่เมื่อวานเขาด่าผมเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ผมไปไล่บัมครับด่าเขาด่า
เออด่าว่าอะไรน้องด่าว่าอะไร
ว่าเป็นเหี้ยอะไรปั๊มเป็นเหี้ยอะไรปั๊มเป็นเหี้ยอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย สวัสดีครับ หนูเกลือ อย่าทำน้องหนู เอ้ยของพี่ปล่อยเท่าไหร่นะ16พี่อุ้มมาตอน16อ่ะ
36ครับ
36นะ
ครับพี่36